คนเราเนี่ยมีความต้องการที่แตกต่างกันไปค่ะ มีปัญหาในแต่ละบ้านที่แตกต่างกันไป ความตั้งใจเราปณิธานของธุรกิจเราอะคือช่วยให้คนที่มีปัญหา ไม่รู้จะไปพึ่งใครดี จะไปยืมญาติ จะไปยืมเพื่อน เราก็ไม่รู้ว่าคนอื่นจะไปบอกต่อแบบไหน เราคิดว่าเราอะมาช่วยลดช่องว่างตรงนี้ ชื่อแนนนะคะ ตอนนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับให้เช่าสินสอดทองหมั้นและก็รถยนต์ค่ะ ครึ่งวันเช้าค่ะ สำหรับหลายๆคนนะคะ ก็ยังงงว่าธุรกิจเนี้ยทำธุรกิจยังไงนะคะ ก็คือธุรกิจของแนนเนี่ยเป็นในรูปแบบของการให้เช่านะคะ ในส่วนของรถยนต์นะคะ ทองแท่งทองรูปพรรณแล้วก็เงินสดนะคะ ที่นำไปวางหน้าสินสอดอะค่ะ เวลาคนที่แต่งงานนี้ใช่ไหมคะ ก็จะมีพิธีตั้งแต่ตอนที่แห่ขันหมากช่วงเช้านะคะ แล้วก็ไปจนถึงพิธีตอนที่สวมแหวนหมั้นเนาะ แล้วก็เราจะมีเงินสดมีทองของเราเนี่ยให้เช่าเพื่อวางอยู่ในพิธีเพื่อเป็นหน้าเป็นตาให้กับเจ้าสาวอะค่ะ ต้องเท้าความไปก่อนเลยว่าก่อนที่จะมาทำธุรกิจเช่าสินสอดจริงๆเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบกระเป๋าแบรนด์เนมเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้ากระเป๋าเนี่ยเยอะ เราก็เลยคิดว่าจะทำยังไงดีให้ของเราที่มันมีอยู่เนี่ยสามารถนำมาเป็นธุรกิจหรือว่าสามารถหาเงินให้เราได้ เราก็เลยเริ่มปล่อยเช่าให้กับเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆแบบอยากจะไปงานแต่งหรือว่างานกินเลี้ยงทั่วๆไปเนี่ยก็มายืมว่าเออมีรุ่นนี้ไหมสีนี้ไหมอะไรเงี้ยถ้าเกิดเรามีเราก็ปล่อยเช่าอย่างของเนี่ยสมมติว่าราคาหลักแสนเนี่ยเราเวลาเราเช่าเนี่ยเราก็ให้เช่าแค่วันละ สองพัน สามพัน อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดกลับมาคืนสภาพเดิมไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติม ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วของที่เรามีอยู่ในบ้านเนี่ยเราก็สามารถเอาไปปล่อยเช่าได้หลายๆอย่างเหมือนกันเนาะ จุดเริ่มต้นก็คือว่ามีเพื่อนนะคะ ตอนแรกเขาทักมาหาเราว่าขอยืมเงินหน่อยได้ไหม แล้วมันก็เป็นเงินที่เยอะประมาณนึงก็คือเงินเจ็ดหลักอะนะคะ เราก็เลยคิดว่าจะให้ยืมได้ยังไงเงินตั้งเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ย แล้วเพื่อนก็เลยบอกว่าอ๋อเปล่าแค่ไปไปวางในสินสอดเฉยๆ ไปวางหน้าสินสอดเฉยๆ ก็เลยบอกว่าอ้าวก็มีเงินอยู่แล้วจะมายืมทำไม เราก็รู้อะเนาะว่าเพื่อนเราก็น่าจะพอมีเงินอยู่แล้วอะไรเงี้ย เพื่อนก็เลยบอกว่าพอดีว่ามีปัญหานิดหน่อย เราก็เลยไม่สามารถเอาเงินออกมาได้ จริงๆอะตกลงกับพ่อแม่เจ้าสาวเรียบร้อยแล้วว่าจะให้เท่านี้เท่านั้น กลายเป็นว่าพอเลิกมันออกไปแล้ว หรือว่าเรามีการจัดเริ่มพิธีไปบางส่วนแล้วเงี้ยค่ะ มันจะถอยหลังก็ไม่ได้แล้ว ก็เลยบอกว่าเออน่ะขอยืมหน่อยเดี๋ยวให้ค่าเช่า อุ๊ยได้ตังค์ด้วยเหรออะไรเงี้ย ตอนนั้นก็ได้เงินมา สองหมื่น ก็เลยคิดว่าเราทำอย่างนี้ก็ได้นี่นาอะไรเงี้ย จริงๆอะถ้าเกิดสมมติว่าเราสามารถลดช่องว่างตรงที่เป็นความเสี่ยงได้ มันก็น่าจะสามารถทำเป็นธุรกิจจริงๆจังๆได้ ก็คือเริ่มมีการร่างสัญญาขึ้นมา แล้วก็ปรึกษาตำรวจ ปรึกษาทนายว่าจะทำยังไงดีให้แบบว่าคนที่มาเช่าเราก็ไว้ใจที่จะมาจ่ายเงินค่ามัดจำ เราก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเราทำเป็นสัญญาที่มันถูกต้องตามหลักเลยดีกว่า เจ้าบ่าวเจ้าสาวที่เริ่มคิดว่ามีพิธีและอยากที่จะแต่งงาน สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ว่าถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะเช่าสินสอด ใช้เป็นเงินสดเท่านี้ไหมและเป็นทองเท่านี้ จะมีค่าเช่าประมาณนี้นี้ ถ้าเกิดตกลงกันได้อะค่ะ ก็จะมีการนัดทำสัญญากันก่อนหนึ่งครั้งนะคะ ก็คือจะมีพ่อแม่บ่าวสาวนะคะ ที่จะต้องเซ็นรับรู้ด้วยตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ว่าเป็นการเช่ายืมมานะจะต้องคืน แล้วก็จะมีคุณตำรวจอะค่ะ ก็จะเป็นคนเซ็นพยานว่ามีการรับรู้ทั้งสองฝั่งและมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นพยานเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นพอก่อนที่จะเป็นงานพิธีเริ่มอะค่ะ ก็จะให้เขาโอนเงินทั้งหมดที่เป็นเงินค่าเช่า ถ้าเกิดเงินค่าเช่า ห้าหมื่น มาจำมาแล้วหมื่นนึง ก่อนวันงานเริ่มเนี้ยค่ะ เขาจะต้องโอน สี่หมื่น มา ก่อนที่เงินจะไปถูกวางไว้ พอเงินวางเสร็จปุ๊บ เราจะมีคนของเราอยู่ในพิธีด้วยตั้งแต่ช่วงเช้าเลยอะค่ะ พอถึงตอนช่วงพิธีสวมแหวนหมั้นเสร็จพ่อแม่บ่าวสาวนะคะยกสินสอดกลับห้องก็จบตรงนั้นคือจบพิธีเลยค่ะ จะไม่มีการเอาเงินเราค้างคืน จะไม่มีการมากกว่าเกินกว่าในช่วงเวลาที่กำหนดเราจะเก็บกลับทันที ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการของการให้ยืมสินสอดค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะรับไม่ได้ตรงจุดนี้เราก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ก็คือว่าเราจะให้สิทธิ์แค่พ่อแม่บ่าวสาว แล้วก็คนที่เป็นคนถือบางทีอาจจะไม่ใช่เจ้าบ่าวใช่ไหมคะคนที่เป็นคนถือเนี่ยนอกเหนือจากนั้นเนี่ยจะไม่มีใครที่จะมาแตะต้องเงินเด็ดขาด แม้กระทั่งแม่เจ้าสาวเองเนี่ยก็ห้ามคลี่เงิน ห้ามแบบเอาเงินมาแบบนับดูอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเงินที่เราใช้เนี่ยเป็นแบงค์ใหม่ที่เราถอนมาจากธนาคารไม่เคยมีใครหยิบจับมาก่อนเลย เพราะฉะนั้นเราอยากให้เงินเราอ่ะมันอยู่อย่างนี้ตลอด ถ้าไม่งั้นเราจะต้องกลับไปวนถอนเงินมาใหม่อีก เวลาใช้ในพิธีต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วเงินเนี่ยเราวางไว้วางเป็นหน้าเป็นตาพอไม่จำเป็นจะต้องมีใครมาหยิบจับอยู่แล้ว ถ้ามีเนี่ยเราจะมีค่าปรับเลยค่ะ ถ้ามีคนถามเราว่าธุรกิจนี้เป็นการส่งเสริมให้คนโกหกหรือเปล่า แนะนำให้คนโกหกหรือเปล่า คือเราเคยคิดเหมือนกัน แล้วเราก็เคยนอยนะ ถ้าเกิดว่ามีคนมาว่าเราตรงจุดเนี้ยเราก็รับได้นะคะ แต่เพียงแต่ว่าจริงๆแล้วความตั้งใจแรกเราอ่ะมันไม่ใช่แบบนั้นไง ความตั้งใจแรกเราคือการให้คำปรึกษา แล้วก็ช่วยเหลือคู่บ่าวสาวที่มีปัญหาในเรื่องของเอาสินสอดมาวาง เอาทองมาวางอะไรเงี้ย เพราะอย่างที่บอกค่ะ ไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยไม่มีตังค์ เพียงแต่ว่าถึงจุดนั้นอาจจะไม่เพียงพอในการที่จะต้องมาวางสินสอดอีกอะไรอีกและค่างานแต่ง เราคิดว่าเรามีเจตนาดีนะคะ ที่จะช่วย เพราะว่าคนเราเนี่ยมีความต้องการที่แตกต่างกันไปค่ะ แล้วก็มีปัญหาในแต่ละบ้านที่แตกต่างกันไป ซึ่งเราไม่สนับสนุนให้คนโกหกอยู่แล้ว อย่างที่บอกไงคะ คุณจะต้องรับรู้ทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาว และก็พ่อแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเรียบร้อยแล้ว ความตั้งใจเราปณิธานของธุรกิจเราอะคือช่วยให้คนที่มีปัญหา ไม่รู้จะไปพึ่งใครดี จะไปยืมญาติ จะไปยืมเพื่อน เราก็ไม่รู้ว่าคนอื่นจะไปบอกต่อแบบไหน เราคิดว่าเราอะมาช่วยลดช่องว่างตรงนี้ คนที่รักกันสมัยก่อนเนี่ยไม่เห็นต้องจัดงานแต่งเลยก็สามารถอยู่กันได้ยาวๆเนาะบางคู่จัดงานแต่งใหญ่โตก็เลิกลากันก็มีจริงๆแล้วอ่ะคนเราจะไปกันได้หรือไม่ได้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างเรามองว่าแต่ละครอบครัวเนี่ยมีหน้ามีตาทางสังคมมีความต้องการที่แตกต่างกันไปซึ่งเรามองตรงจุดเนี้ยว่าแต่ละครอบครัวค่ะมันมีความจำเป็นที่ต่างกันบางคนใช้ชื่อเสียงในการทำมาหากินมาตลอดเนาะบางคนมีหน้ามีตาเป็นถึงระดับผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้ภาพเราออกไปดีๆถามว่ารักกันมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วค่ะเราไม่อยากแนะนำให้เยาวชนหรือคนทั่วไปเนี่ยฟุ่มเฟือยอยู่แล้วเพียงแต่ว่าสินสอดทองหมั้นรถเนี่ยเวลาอยู่ในงานเนี่ยคนมางานก็ชื่นใจได้ถ่ายรูปได้มีภาพสวยๆกลับไปได้เล่าไปถึงลูกหลานว่าเนี่ยคนนี้ได้สินสอดเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับคนที่สบายใจที่จะอยู่กันแบบว่าไม่แต่งงานไม่มีสินสอดก็ยิ่งเป็นเรื่องที่ดีใหญ่เลยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วยังไงรักกันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วรักกันแล้วไม่ต้องเสียเงินประหยัดนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดค่ะแต่ถ้าเกิดใครมีความต้องการอีกแบบนึงอยากที่จะเช่าสินสอดอยากที่จะขอยืมรถเพื่อไปทำให้งานในพิธีเนี่ยดูสวยงามมากขึ้นก็ติดต่อเราได้ค่ะก็สำหรับคนที่สนใจนะคะก็เข้ามาดูที่ Facebook ส่วนตัวกันได้จะได้รู้จักกันก่อนทำความไว้ใจกันก่อนนะคะว่าเงินของท่านที่นำมามัดจำหรือนำมาเช่าเนี่ยจะไม่หายไปไหนแน่นอนนะคะก็ Facebook ส่วนตัวนะคะชื่อศรุตา เหมหงษ์ค่ะส่วนในเพจนะคะของให้เช่าสินสอดเนี่ยก็คือ Love Solution Find Money ให้เช่าสินสอดทองหมั้นค่ะ